ค่อยเดินค่อยเดินเออค่อยเดินลูก เมื่อกี้ได้ประคองตัวขึ้นนะครับ สงสารลูกเจ้าของหลาย ไปไม่ย่อบ่ ต้มเฝ้าน้อง <laughs> ไม่ย่อเหรอครับ มา เยี่ยวเร็ว สิบบาทพี่น้องบักหลายเลยครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยครับวันนี้พาพี่น้องมากินลาบยโสครับผมร้านลุงต้อยครับผม ลุงต้อยลาบยโส อยู่เส้นว่างเจ้าหน้าโบสถ์ครับผมถ้ามาแต่ว่างเจ้าสิอยู่ซ้ายมือนะครับเด้อพี่น้องบ้านเด่นงัวครับผม นี่บรรยากาศหน้าร้านครับผมเพิ่นเฮ็ดทางใหม่ขยายสีเลนเนาะครับเนาะ เลยโรงเรียน เลยทางเขาหน้าโรงเรียน เด่นงัวมาอยู่ซ้ายมือครับผมเลยมานิดนึงเนาะครับเนาะนี่ครับผมหน้าร้านเพิ่นเดี๋ยวผมพาเขาไปสั่งเลยครับเดี๋ยวผมบรรยากาศในร้าน มีหลายอย่างมีหยังแหน่พอนี่ตามป้ายนี่เลยบ่ครับ
เออตามป้ายเนี่ยล่ะตามสั่ง
นี่ครับผม
เดี๋ยว
เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับเด้อนี่ ลาบยโสลุงต้อยนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับผม มีลาบมีก๋วยเตี๋ยวมีก้อยมีครบเลยครับต้มขมต้มแซ่บ น้ำตกเนื้อหมูย่าง ส้มตำ ซอยจุ <laughs> นี่ครับผม
กำลังขายดีไว้จุอะ
เมนูอาหารตามสั่งก็มีครับผมนี่มันจะ ครับรายการอาหารเพิ่น น่าทานทั้งนั้นเลยครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาจัดลาบครับผมขมๆ ได้พอได้แล้วบ่โอ้พี่น้องพี่น้องนี่ ข้าวเหนียวจะห่อ ลาบเฮานี่ปกติราคาจักบาทพอ
หกสิบ
หกสิบบาทเนาะครับเนาะ
อืมพิเศษร้อยหนึ่ง
พิเศษร้อยหนึ่ง นะครับของผมใส่จานเด้อ
พ่อค้ามีข้าวเหนียว
อันนี้
มีจ้า
ครับลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม
เอา ลูกเล็กใส่ก็ใส่ ใส่จานบ่
แม่นแม่กินนี้
ใส่ถุง แล้วก็ผักกระยิ้วจุกะถุงนึงกล่องนึง
ครับ ไข่มีมาม่าก๋วยเตี๋ยวก็มีหลายเส้นครับผม อาหารตามสั่งก็มีมีครบเลย กินนี่กินนี่อันนี้ผมบ่เอา
ว่าเอา
บ่กินบ่เป็น
ไว้ ของมากตัวนี้
<laughs> กินบ่เป็น
ของแซ่บ
<laughs> มักหยังเขาเอิ้นมักลิ้นไหม้
ลิ้นบักลิ้นบักลิ้น
ลิ้นไหม้กินบ่เป็นครับ เดี๋ยวสิเสียถิ่มมาซื้อ
มีลายแท้
<laughs>
ของแซ่บตัวนี้บักลิ้นฟ้าเนี่ย
ลิ้นฟ้าลิ้นไหม้
อืม ใส่ถุงนึง
ครับอ๋อผัก ผักสดๆ พอเป็นคนอยู่ครับ คนหนาโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
ผัดซีอิ๊วแล้วก็ต้มแซ่บ
แดงครับ
ไข่ขมเหมือนกัน
โอ้นี่ครับพี่น้องมาแล้วครับผม หน้าตาหน้าทานมากเลยครับ ขอโทษทุกคนใครที่บ่กินดิบเด้อครับเด้อนี่ ซอยจุนะครับผมผักเพิ่นก็ให้ล้นๆเด้อครับผม มาลองกันได้เด้อครับเด้อเป็นกันเองครับพ่อค้าใจดี ครบเลยครับพริกกระเทียมนี่ แดงๆครับผม มาครับพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวห้าห่อ
ลาบ ร้อยเลือดครับมื้อนี้เดี๋ยวแซมกันนะครับเด้อขออนุญาตใส่มือครับผม ก้อยเนื้อเฮาครับ ร้านลุงต่อยครับผมนี่ เส้นวังเจ้า หน้าโบสถ์ครับอยู่บ้านเด่นงัวครับผม สายมือเด้อพี่น้องสังเกตดีๆครับผม เลยทางเขาโรงเรียนมานิดหน่อยครับประมาณห้าร้อยเมตร ครับผม อืม กระเทียม อันนี้พักยังแม่
ผักเอียงก็เขาเอิ้นแทนผักไอ้สะระแหน่แหม่สะระแหน่ต้น
ไม่จ้าบ่ครับ
สะระแหน่ต้น
อืมครับ ต้องลองครับ
ก็กินเดียวกันเหรอกับสะระแหน่
อืม
เห็นปะ
นางครับ
เออ
เจ้าใบสีหยา
เออ
สุดยอดพี่น้อง
ก็โดนๆจะมีเป็นหนึ่งดอก ผักแก่
อืม ด้วย
เอาเอาก้อยน้อยนะ
เผ็ดดีกันครับ
ไปหยิบมาเดี๋ยวกระดัง ลง ยูทูบ
ขมดีขนาดพี่น้องเลย เนื้อสดๆครับผมนี่ตับ อืมครับพี่น้อง <coughs> ขมดีครับนี่ อืมครับ กระเทียม ทนๆนะครับ อืม สมใจ อืม อืม สุดยอดครับ แซ่บเหลือหลาย หกสิบบาทพี่น้องบักหลายเลยครับ อืม อืม ต้องคำหน่อย อืม ผักเพิ่นให้ ผักให้มาแบบเต็มๆเลยครับ ล้นๆ สุดยอด ใส่คนเดียวเลย อืม
ข้าวเหนียวเท่าไหร่ห้าสิบ
ทำเป็นถุงไหมพี่หรือใส่ทีเดียว
เป็นถุง เอาสองใบนะจ้ะ
ใส่กับข้าวร้อนเข้ากันครับ อืมพี่น้อง ลูกโดด อากาศครึ้มๆแน่ครับมื้อนี้ ฝนสิมาอีกแล้ว ผักแบบเต็มๆเลย มามาผมกินบ่เบิดจ้ะ แต่ใบอันนี้แซ่บครับ คล้ายๆหัวละพาดแต่มัน สิเป็นหยาๆมีมันสิมีขน เข้ากันครับ
ขาดไหม เดินไปหาลูกค้าที่เอาเครื่องปรุงใส่ให้
โบเบ เบิด อู้สุดยอด โอเคครับพี่น้องแซ่บกันครับมื้อนี้ ผู้ใดบ่ทันมาลองก็แวะมาลองได้เลยครับเด้อร้านลุงต๋อยนะครับนอกบ้านเด่นงัวครับผม เส้นวังเจ้าหน้าโบสถ์เด้อครับเด้ออยู่ซ้ายมือเลยหน้าโรงเรียน เด่นงัวมาประมาณห้าร้อยเมตรเนาะครับเนาะอยู่ซ้ายมือฝากร้านเพิ่นนำเลยเด้อครับเด้อไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้อมขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ